กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ จัดประกวดรอบชิงชนะเลิศ โครงการ Street to Star เส้นทางจากถนนสู่ดวงดาว ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ โดยมีผู้เข้ารอบสุดท้ายกว่า 55 ทีม และบุคคลร่วมแสดงความสามารถ บรรยากาศเต็มไปด้วยสีสันและเสียงชื่นชมว่าเป็นพลังสร้างสรรค์จากถนนสู่เวทีใหญ่ แสดงให้เห็นศักยภาพของคนไทยที่พร้อมก้าวสู่เส้นทางอาชีพใหม่ ผลการประกวดประเภทวงชนะเลิศ ได้แก่วง พี-เค ฟิวชันแบนด์ รองชนะเลิศอันดับ 1 ทโมน และรองชนะเลิศอันดับ 2 เรด ริบบอน ประเภทเดี่ยวชนะเลิศ นางสาวทิตพิชา กิตติพนังกุล รองชนะเลิศอันดับ 1 นางสาววัลภา ลครพล และรองชนะเลิศอันดับ 2 เด็กหญิงศุภสุดา รอดคุ้ม นอกจากนี้รางวัลเชิดชูศิลปวัฒนธรรม วงรองแงง สวนกวีพื้นบ้านจังหวัดกระบี่ รวมรางวัลทั้งสิ้นกว่า 300,000 บาท นายกันตพงศ์รังสีสว่าง อธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการระบุว่า โครงการนี้เกิดจากความมุ่งมั่น ยกระดับคุณภาพชีวิตผู้ที่มีความสามารถด้านศิลปะและดนตรี เพื่อสร้างโอกาสที่มั่นคงและการยอมรับในสังคม